เจ็ดเหตุผลสำคัญที่ทำไมอาหารเสริมจึงจำเป็นในการดูแลสุขภาพยุคนี้ อาหารเสริมคือสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ที่เราทานเข้าไปเสริมเพิ่มเติมจากอาหารมื้อปกติทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ไปเสริมระบบภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายแข็งแรงเจ็ดเหตุผลที่ยืนยันว่าอาหารเสริมจำเป็นต่อสุขภาพร่างกายในยุคนี้ หนึ่ง อาหารในยุคปัจจุบันมีการเร่งการเจริญเติบโตทำให้คุณค่าทางสารอาหาร หรือทางโภชนาการลดลง สอง กระบวนการผลิตอาหารหรือการปรุงแต่งอาหารมีการผ่านความร้อนทำให้คุณค่าทางสารอาหารลดลง สาม พฤติกรรมการรับประทานอาหารที่รีบเร่งทำให้เคี้ยวไม่ละเอียด การดูดซึมสารอาหารลดลง สี่ พฤติกรรมการเลือกบริโภค เช่นการทานซ้ำๆ การไม่กินผัก การไม่ทานผลไม้ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อร่างกายในแต่ละวัน ห้า ในภาวะของคนที่ขาดสารอาหารในบางช่วง เช่นคนตั้งครรภ์หรือคนที่ต้องให้นมบุตร มีความต้องการแคลเซียมและโพแทสเซียมสูง จึงต้องมีการทานสารอาหาร หรืออาหารเสริมโพแทสเซียมหรือแคลเซียมเพิ่มเติมเข้าไป หก ระบบการย่อยหรือดูดซึมในแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน หรือว่ามีประสิทธิภาพไม่เพียงพอทำให้การดูดซึมสารอาหารหรือการย่อยไม่สามารถได้สารที่เพียงพอต่อร่างกาย เจ็ด การทานอาหารเสริมในยุคปัจจุบันเน้นในการป้องกันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากกว่าการรักษาโรค โดยเฉพาะภูมิต้านทานที่แข็งแรงเป็นทุกคำตอบของการดูแลสุขภาพในยุคนี้